สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละแวกระดาม Channel ครับวันนี้พามาชม New Komatsu ครับ ตัวใหม่ล่าสุดครับ PC200CE เปิดตัวมาช่วงประมาณ กลางปีที่แล้วนะครับ ถือว่ารอครับ พามาให้ชมกันครับผมละแวกระดาม Channel งานเคลียร์ริ่ง โอ้ จัดการดันต้นไม้ให้ดูเลยครับ20 ตันน้ำหนักปฏิบัติการ138 แรงม้าเครื่องยนต์4สูบครับสำหรับตัวนี้ นี่เป็นน้องใหม่ของ ค่าย komatsu เขาเลยครับ ชุดแต่ง ยังรอครับ จัดอีกต้นครับ ต้น กฐินนรงค์หรือว่ากฐินเทพา น่าจะเป็นกฐินเทพานะครับใบจะใหญ่หน่อยนะครับ ตระกูลเดียวกันครับ ตุ๊กตามิชลิน4ตัวห้อยท้าย ไม่มีหมวกนะจะร้อนหน่อย กระจกนาซ่า ไฟกิ๊กก๊อกพร้อมครับ komatsu PC200CE ก็20 ตันครึ่งครับ เครื่องยนต์ใหม่ครับ4สูบ แน่นอนครับประหยัดน้ำมัน ขนาดพุ่งจี 0.9 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 0.9 คิวนะครับ B39 น่าจะเป็น เกี่ยวกับโค้ดของคัน ของเท่าแก่นะครับ สวยงามครับตัวใหม่ล่าสุด กล้องหลัง รายละเอียดคร่าวๆก็ ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ3ล้าน กลางๆครับ3ล้าน 3 ล้าน 4กว่านะครับ กับเครื่องยนต์ใหม่4สูบ เป็นเครื่องยนต์ ลูก กึ่งๆนะครับเห็นว่าเป็น กึ่ง common rail กึ่ง direct นะครับ ออกแบบมาพิเศษครับ เครื่องยนต์4สูบครับ ทำแรงม้าได้138แรงม้า ขุดลึกได้อยู่ประมาณสัก6เมตร6เมตร 6 เมตรครึ่งนะครับ ระยะยืด boom arm ไกลสุดก็อยู่ประมาณ 9.8 เมตรนะครับ พุ่งกี่ 0.9 ลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือว่า 0.9 คิวนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆของเขานะครับ รายละเอียดลึกๆก็สามารถ ค้นหาจากเว็บไซต์ของ komatsu โดยตรงได้เลยนะครับ ส่วนช่องละแวกระดาม Channel ก็จะพามาชมในรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ การตกแต่งนะครับ การศัลยกรรมนะครับ นี่ครับ มาดูรายละเอียดศัลยกรรมคันนี้ครับ ตุ๊กตามิชลิน4ตัวครับขนาดใหญ่ ก็ราคา เริ่มต้นนะครับมีตั้งแต่150 บาทนะครับจนถึงของแท้ก็ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ4ตัวก็คูณกันไปครับถ้าเป็นของแท้ นะครับ ของธรรมดาท้องตลาดก็มีตั้งแต่150 300 400 500ครับมีหมดครับ โค่นต้นไม้ให้ดูครับ ผลักใส่เลยครับไม่ต้องเดินครับ20 ตันนี่ก็กดสบายๆครับ ตัวเดินใบแท็ก ก็80 เซนครับตามมาตรฐาน มาดู ด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าก็จะมี กระจกนาซ่าครับ กี่บาน นับเอาครับ กระจกนาซ่าตัว หลังแบนนะครับตัวนี้ หลังแบนก็ราคาอยู่ประมาณสักถ้าซื้อเยอะก็75นะครับถึง120บาทครับ คูณเอาครับ โครงไม่เกี่ยวนะครับโครงจับกระจกไม่เกี่ยวครับโครงตัวนี้ติดรถมาครับ ส่วนด้านบนเป็น ไฟกิ๊กก๊อกนะครับโครงต้องทำมาเองนะครับโครงเลส นะครับ ดวงไฟก็6ดวงครับตอนนี้ ก็ราคาอยู่ประมาณ250บาทนะครับ ถึง500บาทนะครับ ก็ คูณดูครับ งานเคลียร์ริ่งขยายถนนครับ มาคันเดียวครับ เพื่อนยังไม่มา ปุงกี้ สียังไม่ถลอกยังไม่หมดครับ น่าจะยังใหม่อยู่ครับ วันนี้อยู่กันที่ อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ งานขยายถนน วงนอกนะครับ ก็เคลียร์พื้นที่นะครับรอรถ10 ล้อนะครับ มาค้นถ่ายครั้งหนึ่งครับ ชอบกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ได้ครับ ละแวกระดาม Channel ครับ เดี๋ยวคร่าวๆเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวถ้ารถบรรทุกมาจะถ่ายการขุดให้ดูอีกครั้งครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ